พรุ่งนี้เก็บบัตรไหมมาสัน
น่าจะเก็บเพราะว่าเป็นงานป่าช่วย
ชวนคนมาเที่ยวสารคามกับเราหน่อย
ใช่
ทุกคน
ไม่ได้
บอกผมยังสิ เออไม่ได้
โอ้
ฟิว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 
ชอบไหมชอบไหม มักบอตุ๊กตา
สีชมพูอยู่ไหนเหอะ
อะไร
สีชมพูน่ะ
มันดำแล้ววะสัน
บ่เอาลงมามันสีดำ
เธอ อีกว่ามึง
ไทยกาดานนั่นละก่อนอู้หลายครับ
ฮะ
บ้านคุณก็เบิ่งหลายแต่
อีกว่ามึง
คนคิดถึงเราไง
เค
คนคิดถึงเราเหมือนเธอคิดถึงเราไง
ฉันบ่กินเขาด้วยฉันบ่กิน
สวัสดีครับ
เว้ยฉันเล่นน้ำแน่
มาหน่อยมา
ให้เล่นน้ำแน่พี่น้อง
นี่แหละครับชาวแก๊งเรานะครับนี่เบิ่งเอาเด้อ
ป้าดเป็นพากันมาเบิ่งผู้ใด
ยังมาตะกี้ตอน
ผู้ ใดบ่หนามื่นบ่ให้เขาแกล้งครับ
อุ้ยอยากกินแท้กินได้ปะ
บ่
แม่นบ่น้อยผู้ใดบ่หนามื่นเขาบ่ให้เขาแกล้งกันเนาะ
ใส่ใส่ใส่ ขอบคุณหลายๆ
ใครอยู่บ่ได้
ใช่
ป้า
ห่วม
ผู้ใดอันสนใจจะให้มาไล่ออนไลน์เอาทุกคนมาได้เลยครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้บลูเบอร์รี่
หาแนวกินแล้วปะนี่ หาแนวกินแล้ว
ไอ้นม ชาไทยฉันเอาบลูเบอร์รี่โอเค
กินโลดน้อยมึงกินจังไหนก็บ่อ้วนดอก
ตีปากกันนะ
อุ้ยคือจังบอก
กดดันผู้ใดเนี่ย
ใส่อันกิษณีรัตน์นี่ล่ะ
เบิ่งอีผู้นึงนี่แม่บ่ได้กินหยังดมซื่อก็อ้วน
อะไรยังน่ะ
ยางกายจะซื้อกับอ้วนล่ะ ภาษาเขาเอิ้นว่าแบงกินข้าวจ้าต่อไปจ้าท่านนี่แหละน้ำหนักขึ้นแล้วโลนึง
อ้วนแล้ว โอ้ศูนย์ได้ปะ
ศูนย์
หน่อยเซลหน่อย
เมื่อวาน
หน่อยเซลเนี่ย
หวานจังเลย โอ้ยเค้กหวานจังเลยโอ้ยอยากมีคู่กับเขาบ้างจัง
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
โอ้ หวานจังเลยโอ้ยอ่อนซ้อนมันเนาะ
ไม่ยังคือเฉิดแทนอเจ
อ๋อซ่อนคนมีครูนะครับ
พอวีวีก็เป็นหนังสั้นเนาะจ้าเนาะป้าดขอเสียเป็นชั่วโมง
ไอ้ที่หูเนาะ
โอครับ
ไอ้ที่หูหนู
เออเอาละเอาละ
ผู้ใดจะมีครูอยู่นี่คะหนูมีครูวีวีผู้เดียวตอนตัวอยู่ในแกนนี่
จ้าจ้า
โอ้ยเดี๋ยวนี้เรียนละว่าฉากลำวงเดี๋ยวบอกคณะใช่ก่อน
เขาหนักไปแล้ว
โอ้ยหนอม่อมพระนางเจ้าเสียงไปใสเดินดงพงใดมีไปคนห่วมทางนาราลองเพลงนี้สู่ฉันฟังเนี่ย
นัดแล้ววะ เออแก้ว
เราเองไหนให้เราฟัง
โอ้ยหนอม่อมพระนาง
โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงไป
ตายวะตายมึงตาย
มวน หลอกเรียกเอียงกับมวนว่าเอียงขึ้นกับมวนกู้ศูนย์
อ๋อ
จ้ากูเดียว
กู้ศูนย์
โอ้ยอย่าตายอย่ามึงตาย
เอาดู
เป็นการหยอกกันของเรานะครับ
มานะโอ้ยแค้นแค้นแค้นหน้าเขาได้จนแค้นกู้ศูนย์
จ้าแล้ว ต้นลมหนา
มาเดี๋ยวเขาทุบให้
นี่หนาปอปอเลย แค้น
ไม่ใช้มือได้ไหมถูก
อะไรนะ
ตีน
ปาดมาใส่มือวะสัน
ตีน
ตีน
ไปทำงานก่อนนะครับเจอกันเต้นแล้วเอาคือฟาวเลยครับคือฟาวแท้
อ๋อ คนหลายแหม ยังอ่ะ
แกงกันแล้วไม่ได้แกงครับผมเป็นการหยอก
คนหลายๆอย่าเป่าไป ได้ดาวไปน่ะ
บ่แม่นเพิ่นแหม่เพิ่นสิไป
ผมเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาเฮ็ดบ่เป็นแบบดาวนะ
3 ทุ่มครึ่งเหรอเด็ก พอดีถึงว่า
สัมบัตินี่สิเดินดงดันปะสิเขา
สปอยสีชุดหน่อย จะสปอยทำไมเธอเราเฉลยไปแล้วว่าเราจะตัดชุดสีอะไร
สีชมพู เหรอ
ใช่แล้วจะ
ฉันบอกให้แกตัดขาว
โอ้ยเฮาโตไงเฮาสูงไหมฮะกันเฮาใส่สีขาวมันจะเป็น โครงโลงบักใหญ่แล้วแบบนี้
เอา เธอ ใส่ชุดเด็กกับงามว่ะ
โอ้ยอันนี้อวยแล้วอันนี้อวยอวยอวย
ยี่หลี บ่ได้อวยว่าแต่จัก 20 บาท
มื้อนี้ ทีมนั่นทีมมันเป็นทีมร้องเพลงนั่นสิเป็นทีมจมูกแหงน
อืม
ทีมดังแหงน แต่ว่าแพ้พระเอกท็อปอยู่ว่ายังฉัน
เอาเสริมระบบดวงเสริมมาอย่างครับ
เออ นี่
เออ
ยัว
แต่ว่าก็ได้นะ
ก็ยังเห็นนมหมอให้สามให้กู300เนาะ
อืม
ไว้ข่อยบ้านพี่ล่ะ เสียเงินแต่ว่าหา60,000มาให้ข่อย300ซีซี
เออ
ข่อยบ่เสริมเดี๋ยวตอนแรกขอ350ไม่มันทักเลนตีตีปั้วมานึง ตัวน้อยๆมึงขออะไรเยอะแยะเลย
พี่ก้อยมัดผมน่ารักจังว่าสัน
ซ้ำของฉันบ่เฮ็ดเลยตอนนี้เพราะว่าฉันอ้วน แต่ว่าขั้นฉันเห็นคือสิได้600 700พุ่นละเพราะว่าเนี่ยมันหลาย
เอาดู เอาดูเธอว่ายังก่อนมื้อนั้น
อะอย่างนะ
ยังก่อนนมอันง่วงแม่ใครดิ
พูดได้วะ
ง่วงแม่นมเหมือนนั้นง่วงนมกูจากว่าน้องง่วงนม
เดี๋ยวเจอเลยค่ะฉันเฮ็ดมาฉันเอาฟาดหน้าจักรพันธ์นี่แหละผู้แรก
อุ้ยห่าแตก
เอา เอาโอ้ยเป็นไรเป็นไร ข้อแข็งสิ
พลาดหนาพลาด
ก็ทำใจรู้มาเลย
ที่รักให้เขาแนะนำที่รักอย่างหนึ่งนะ คันที่รักสีเฮ็ดนุ่มอะครับที่รักลดพุงให้ได้ก่อนเดี๋ยวพุงมันสิใหญ่กว่านุ่มครับ
สวดไปน้ำกันเลยเหรอ
บ่เห็น น้ำกลมลงแม่ กลมลงบ่เห็นหอดปลายตีนแม่เห็นแต่นมกำพุง
ก็เลยแยกบ่ออกว่าแม่นท้องคือบ่ท้อง พอกลมไปใส่กันเบิดจะว่าอันใดนมจะว่าอันใดเอว
นั่นสิครับจะ4 ทุ่มแล้วยังไม่ได้เริ่มเลยครับตอนนี้
แต่เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
โอ้เก่งแต่ว่า คือเฮากินกาแฟมาเฮากินข้าวบ่ได้ไปหน่อย บ่อยากเข้าเลย
เราเจ้าจิเมื่อย
เมื่อยแล้วนี่
นั่นเดียวถ้าสิลดความอ้วนสิ
ขนมจีนมาแล้ว บ่เฮาสิลดไปหยังเอ้าเชื่อว่า
ต้องกินเห็นยังไง
เฮาอยากบ่แม่นมันบ่แม่นกาแฟลดความอ้วนเป็นกาแฟอเมซอนซื่อๆ
แต่ว่าหมู่บ้านเดี๋ยวมาไกลๆนะก่อนจ้อยๆ
แล้วมาเต็มพอดีแล้ว
อะไรนะ
บัวหมู่บ้านเนี่ยฉันเหลียวมาหน้างานกินเขา
แต่ว่าน้ำหนักเราขึ้นนะ น้ำหนักเขาขึ้น2 โลนี่แหละ
ฉันมักเธออ้วน
มันบ่ได้อ้วนดอกเด้อ
ฉันมักตอนนาเธอเต็มๆนะมันตาหักมันยิ้มออกแล้วมันตาหัก
ไอแนะนำหมอนั่นเนี่ยฉันสิไปเฮ็ด
มองยังครับ
เนี่ย
อ้ายบ่ได้เฮ็ดครับผมนาราต้องใส่ชุดสีเทานกพิราบจะหล่อมากยี่ดีวะครับ
สีเท่านกพิราบเป็นจังไดอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่ตัดให้นะครับ <laughs> เอาไปท่านนี้ไปไหนวะ
เท่านกพิราบเป็นจังได
เนี่ย
ยามใดสิเริ่มวะนี่ จนสิ แล้วไป อ้วนเราไปเตรียมตัวไปเราไปเตรียมตัวยังปะ
ฉันไปไหว้พระแล้ว
ยัง
มาเธอแต่งเก็มเมื่อนั้นแหม่ มือร้อยเอ็ด
ปะอ้วนปะ คือจังสิแล้วแล้วนี่ล่ะ ไปวะ คือปวดเหี่ยวว่ะสุดมันก็ถอดยากจ้ะวะเฮ้ เราปวดเหี่ยวปะนี่ใส่สุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปขโมย รองเท้าพี่นนท์นะครับ ไม่เกิดไปนู่นก่อนนะ โทษเด้อ ใส่เกือบ วันนี้พามาหาคุณภรรยานะครับผม เมียของนายอำเภอวิราชครับผม
ตายแล้วอุ๊ย สวัสดีค่ะ
พี่หน่อยวัชรินทร์นะครับ
อุ๊ยมาดีใจนะวันนี้เนาะท็อป มาไลฟ์คู่กับพี่หน่อย มีคนชมบอกว่าพี่หน่อยกับ น้องท็อปเล่นเป็นนายอำเภอกับนาดอนง
คือบ่มีคนว่าคือบ่
แบบ แบบดีมากสันเขาว่าได้เลย
เขาเรียนเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่มีคนชมต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ชมน้องท็อปกับพี่หน่อยด้วยนะคะว่า
เพราะว่า
แบบเล่นเข้ากันได้ดีมากมีคนชมจริงๆนะคะ
ปกติก็ ย่ำอยูจั่งซี้ก็หยอกกันดีอยู่แล้วครับก็เลยบ่ได้มีความเขินความอายกันเนาะพี่หน่อยเนาะ
เออแมน เราเล่นแบบธรรมชาติเล่นแบบพี่น้องในการแสดงนะคะมันก็เลยแบบเป็นธรรมชาติบ่เขินหรืออย่างกันสิมันก็เลยออกมาดีหรือเปล่า
ครับ เล่นกับพี่หน่อยก็บ่มีความเขินกันเลยครับเพราะว่าปกติก็หยอกกันอยู่แล้ว
เออ ก็ให้ติดตามเราทั้งสองด้วยนะคะให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ได้ให้ด้วยนะคะ
ครับมื้อนี้ก็ลำเรื่องเก่าแล้วเนาะพี่หน่อยเนาะ
แม่นบ่ฮะ
สายเลือดแล้วเนาะ
อ๋อเล่นเรื่องเก่าค่ะ
อย่าว่าเรื่องใหม่ต่อเราก็สิลืมก่อนลำก็ได้บ่
โอ๊ยอย่ามาเถอะโอ๊ยเลยบอกกันไว้ก่อนเด้อเรื่องใหม่ก็ได้
ก็ยังว่าอยู่
อันนี้เป็นเรื่องเก่าค่ะ ไฟบ่เปิดค่ะมันเลยเป็นมืดๆนิดนึง
บ่มืดดอกครับ
ไม่ได้เปิดไฟ
เจอกันหน้าเวที
เจอเกิด
สวัสดีคุณนายในอำเภอครับแหมเขาจะว่า
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้เป็นเรื่องเดิมนะคะสเล็กกันอยู่เล่นคู่กับน้องท็อปเหมือนเดิมนะคะ
เล่นกันหวานมากครับพี่หน่อยน่ารักจัง
อ๋อขอบคุณค่ะ น้องท็อปก็เล่นเก่งนะคะ ขนาดเล่นคู่กันปีแรกเอ้ยไม่ใช่ปีแรกเนาะ
ปีที่สอง
ปีที่สองแต่ว่าได้คู่กัน
นั่นครับ
เรื่องแรกเราเล่นคู่ไหน
ก็ ค่อยๆพัฒนาไปครับ
น้องพัฒนาเร็วมากค่ะน้องเมย์พรสวรรค์ในตัวเก่งนะคะ
อ๋ออีหลีบ่นี่พี่หน่อยอันนี้บ่ได้
เอากลับไป อันนี้ไม่ได้
ปกติจะถามพี่หน่อยตลอดเวลาก่อนลำพี่หน่อยทับลำเป็นจังใดจังใดอันนี้ก็จะบอกว่าโอ้ยดีดีแล้วดีแล้วตลอด
เออ ดีดีดีตลอดน้องดีก็ดีไม่ได้แบบว่าต้องมาหย่องอหย่างนะจ๊ะว่าน้องมีพรสวรรค์น้องเสียงดีอยู่แล้วน้องล่ำดีอยู่แล้ว
โอ้ย
ก็เลยโอเค
ย่องกันดีคักยังวะ
มื้อแลงค่ะมื้อแลงเด้อติดตามเรื่องสายเลือดกตัญญูนะคะผู้ใดถ่ายอยู่หน้าเวทีก็
ครับ
เบิ่งให้จนว่าสอดแจ้งเด้อค่ะเด้อ
แม่นครับ
ค่ะ ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดให้แฟนคลับแฟนเพลงนะคะได้มีความสุขกับ ศิลปินหมอลำ
แม่นครับ
ที่เราออกมาแบบให้เต็มที่นะคะ
พี่หน่อยสวยตลอดกาลอาจารย์ครับงามอีหลีครับ
<laughs> ขอบคุณ ขอบคุณค่ะรู้สึกว่าจะอ้วนนิดนึงค่ะเพราะว่าขนาดบ่ค่อยกินปานใดแต่ว่า
ขึ้นจากน้ำกันครับ คุยกันได้เรื่องแนวกินกับพี่หน่อย พี่หน่อยกันน่าก่อนลงมากินข้าวน้ำกันเด้อว่าเฮ็ดกับข้าวมาหลายแห้งอาจารย์โอ้
แต่พวกมาลัย
ส่วนกันได้หาแนวกินยังไงอยู่น้ำกัน
เหมือนจากปั๊บพากันเว้ากันเลยว่าเรากินข้าวเนาะ
นะครับที่ธนาคารจังหวัดนครพนม
อาเพราะว่าแนวกินมันหลายอะนะแม่เอา
ในสำหรับ
ครับ
มาส่ง
ค่ำคืนนี้
แนวกินก็มีพวกแต่อาหารธรรมชาติเนาะ
ได้โอกาสและให้เกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ
ไปไปเลยนะบ๊าย
ไปละ
บนเวทีของระเบียบวาทศิลป์
บายค่ะ
จี้จี้
ในการที่กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับตรงนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีภายใต้การสนับสนุนหลัก
เจียวหัว เจียวหัวให้หน่อย มีสปอร์ตบ่เนี่ยมีสปอร์ตบ่มื้อนี้
ของบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนร่วมกับบริษัทยันวายุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดผู้ผลิตซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
จี้มานี่หน่อยจี้
พร้อมกับน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์มีเด็กสมบูรณ์ติดบ้านอาหารจานไหนก็อร่อยทุกครอบครัวทั่วไทย
บูธขอทิชชู่หน่อย
มั่นใจกับผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์
ขอทิช
ซิมการ์ดจาก AIS 12 Core 5G
ชู่หน่อยสองแผ่น เอามาเนี่ย
สัญญาณเครือข่ายมาตรฐานระดับสากลจาก AIS 12 Core 5G ของบริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ All New Isuzu D-Max
กำลังจะแสดงแล้วนะครับผม
ประหยัดทนทานคุ้มค่าพลานุภาพพลิกโลกและเครื่องดื่ม QVC
ไปจี้ปะครับ
เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต 57 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชน
สวัสดีครับผม
ได้ณโอกาสนี้
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะครับ
เชิญครับ
พิธีกรปากหวานนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังการแสดงของเราทุกคนครับ
ดาราดารา
ครับขึ้นคู่กับธนาชัยครับวันนี้
สวัสดีครับ เรามาคู่กัน
เรามาคู่กันครับ
ตั้งแต่ปีแรกเลยครับ เรามาคู่กันครับ
มือแรกเข้ากับ
แบบนี้เลยครับ เมื่อนี้กับแบบนี้คือเก่า
<laughs> ขึ้นเวทีแล้วครับ ครับผม สวัสดี 1,400 คนนะครับ อันนี้อาจารย์จรครับผู้อยู่เบื้องหลังการตีกลองสุดมั่นของเฮาครับผม ครับ โอเค
ว่าไงคะไปร้านไหนอะข้างๆเหรอ
หันหน้ากล้องหน้าก่อนก็ได้นะเนี่ย
เพราะทำไมแฟลชมันมา
มันมาเองอัตโนมัติหรือเปล่า
ก็ปิดไว้สิ อ่า
คือเนี่ยครับ เอ้ยซอยลองในเรื่องมื้อนี่ อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังครับเวลาที่จำเนื้อไม่ได้คนนี้ก็จะเป็นคนนำร้อง
นางอยากนอนว่านางยังไม่ได้นอน
ง่วงมาก
วันนี้นางเอกไปร่วมขบวนมาก็ไม่ได้นอน ฮะ ไอ้นุ่นดิ ช่วยกันเอาห้อง
เราจะไปถ่ายตรงไหน
ข้างบนได้ไหม
บนไหน
บนนั่นน่ะ
ข้างๆอะได้อยู่
ทำไงจะเห็นเนาะ
เห็นก็เห็นอาจจะเห็นเป็นเห็นมึงแต่ไม่ได้เห็นทุกคนไงก็เดี๋ยวซูมดูก็ได้ แต่ว่าเกะกะกูมากเลยนะตอนนี้ จะขึ้นยัง
จะขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
หรือเราจะหยุดก่อน
ให้ดูข้างๆก็ได้มันไลฟ์ได้อยู่
โอเค
แค่อาจจะเห็นแค่มืออาจจะได้ฟังนิดนึง
ไปก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะครับผม
นารากรเมื่อกี้ฉันหลงรถ ปกติรถตู้จอดข้างบนเนาะ คนฉันย่างไปขึ้นรถขั้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ชอบรถตู้
โอเค
ไปแล้วครับไปขึ้นเวทีแล้วนะครับขอบคุณ 1,400 คนที่ดูไลฟ์สดของเพจท็อปนรากรนะครับ
เราจะไม่ดูข้างๆนะคะ
1,000 เหรอ
ไปแล้วค่ะตอนนี้
เอาเธอคือว่าทับอะไรนะ
ให้ไปถ่ายข้างๆก่อน
ลากกว่าเลย
ไปข้างหน้าว่าได้ไหม ทัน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 
ตอนนี้
กูละเก๊กะเหลือเกินกับที่เธอ คนเยอะไหมอ่ะ
ตอนนี้ช้างกำลังขึ้นเวที
ขอแอบข้างๆหน่อยนะคะ
ตอนนี้ช้างกำลังขึ้นเวที
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ ฟ้าชอบ location กันดูมาก
พี่วันนี้จะนอนไหน
อะไรนะนอนด้วย ทำไม นอนด้วยไม่ได้เหรอ นอนด้วยไม่ได้เหรอ
เอาไม่ถ่ายให้เอาไหม ความรัก ความเมตตา
จากทุกท่านให้กำลังใจกับชาวคณะด้วยเสียงปรบมือเท่านั้น
เอา
เราก็ภูมิใจ
เดี๋ยว
จะเอ
อะไรใครอ่ะ อันนี้ใคร
ชาวคณะ
บอกนี้จะมาไลฟ์สดจะมาไลฟ์สดเจอพ่อก่อน
ระเบียบวาทศิลป์ ขอมอบเป็นความสุขตอบแทนพระคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา
ไปพ่อต้องเรียกไอ้พี่ออสแล้วไลฟ์สด
ด้วยจิตคารวะ และเคารพจากใจ
แข่ง
เดี๋ยวจะขึ้นฉันจะขึ้นข้างบนนะให้เห็นนารากรเลยนะ
ณโอกาสนี้ ขอเชิญท่านที่เคารพพบและสัมผัสกับจินตลีลาการแสดงจากชาวคณะ
ช่องนารา
ระเบียบวาทศิลป์ได้ณบัดนี้
เจ้าเอพ่อกันว่าเห็นพ่ออันนี้ ช่องนารากรพันกว่าคนเอง มาแล้วมาแล้ว เมนอธิบายไปด้วยไหม นารามาแล้วนารามาแล้ว
วันนี้นักร้องคู่ไหมครับนักร้องคู่ไหมครับพี่น้องเบิ่งนี่เด้อเบิ่งนักร้องเด้อ
นารากรกับท็อปธนชัยมาแล้ว
นักร้องฝ่ายชายสิมีธนาชัยกับนารากรนะครับ ฝ่ายหญิงก็จะเป็นน้องแบมกับน้องบีบุษกรครับ
โอมสิงคเนสายานมหา โอมคังคณาปัตตเยนมหา โอมเฮรัมภายานมหา โอมชัยกาเนชาชัยกาเนชาชัยกาเนชา เทวา
หากันสิได้พ้ออยู่ครับ มันมาเด้อน้องขอบคุณครับ19เจอกันครับผม มาเด้อครับเด้อผู้ใดนัดว่าสิมาหาเรานี่คันบ่มาหานี่ น้อยเด้เครียดเด้ บ่ได้แล่นขึ้นเวทีอีกเด้อเนาะแล่นซุมื้อครับ ผู้อื่นเขาเจ้าไปนั่งท่าขึ้นฮ้านแล้วนรากรเนี่ยโอ้ บ่ต้องเว้าฮอด เป็นคนที่เฮ็ดหยังแบบ เชื่องช้าเชื่องช้ามากครับผมเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ เน็ตบ่ดีตลอดมันเป็นข้ออ้างเหรอ ไลฟ์บ่อยเสียตังค์บ่อยโอ้ยงั้นไลฟ์ทุกวันครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ หนาคือจังบดซืนนี่แหละเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตะนะครับ ใส่ชุดสีของจริงหรือแสดงวีอ๋อหมายถึงชุดที่ท็อปใส่ทาสีใช่ไหมครับมันเป็นชุดที่ท็อปถ่าย MV ของแกมมี่ไปครับเดี๋ยวจะมีผลงานอัน เดี๋ยวจะมีผลงานของ MV ของแกมมี่ให้ติดตามอีกนะครับเร็วๆนี้ อีกหนึ่งผลงานเพลงของศิลปิน ชื่อดังในดวงใจของผมนะครับ เป็นคนที่ใบ้เป็นคนที่ร้องเพลงหมอลำเพราะมากครับ
นางยังเป็นสร้างเอา
เย้ขอบคุณครับแม่
บ่แล้วไง
ไล่สุดละดีครับนางเอกเศร้าอะไรแล้วบอกครับ
แล้วแล้วจ้า
อันนี้นางเอกแบมครับ นางเอกแบมกฤษณีเป็นแฟนเก่านารากรนะครับ
โอ้ย เธอจะเฝ้า
เอา มันใส่ได้ยี่ติ
อัน เขาจะเอาทับอันนี้เนี่ย
ทับยัง
ทับเงินไว้นี่แม่ข้าวหนึ่ง
เอาบ่
ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็ได้
28ที่ด่านขุนทด confirm ไหมเอ้าเขาคือบ่ได้เรียนนี่แหละครับ28เนี่ย เขาเรือนบ่อ้วน เขาเรือนบ่วะ
ไม่มีงานนะ
28ตอนนี้ว่างงานนะครับเหมือนโคราชเขายังไม่อนุญาตให้จัดงานนะครับ บ่เห็นอีหลีตีเห็นยังครับ เห็นยังเนาะบัดนี้
เห็นยังล่ะ
จะ หาทางออกไม่เจอเลยไม่อนุญาตให้ออกนะครับ ผู้ใดลงเขามาแล้วบ่อนุญาตให้ออกครับ ชุดเต้ยลาขอเป็นสีเขียวอ่อนได้บ่เขียวอ่อนได้เนาะครับโอ้บ่ได้เอามาครับ
ซีมิน
สีมินไม่ได้เอามา มันพังหลายแล้วครับก็เลยบ่ได้เอามา ตอนนี้กำลังอันตัดชุดใหม่อยู่ครับตัดชุดใหม่หนึ่งชุด กำลัง เก็บเงินหน้าเวทีซื้อเพชรอยู่ครับผม มนแคนเท่ๆเอ้าคือหัว <laughs> ล้อเล่น ถ้าเบิ่งเอาครับ เอาน้องหัวเราะเอ้าอ้วน มันหัวเราะเธอแน่นอนนี่
น้ำตาลบัวหัวรอเธอที่เธอบานกินสนีแฟนเก่าน่ารักก่อนว่าเลยหัว
มากทมด้วยโอ้คือส่งยากนี่แหละครับกทมนี่ไหมกทมนี่คือแบบว่าเป็นส่งยากแง่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปง่ายหรือเปล่าประเด็น ใส่ไว้นะ ใส่ไว้เผื่อแบบ ข้าเจ้าบอกว่าเพลงแรกก็สิได้ จวดเลย คิดถึงเยอะอะไรนะครับ ย้องทออะไรนะครับ เจอกันน้องแวง
อ่านไปทัวทีบทัว
เอาแค่เจ้าพิมพ์มาเนาะเข้ากับอ่านตัว เป็นคนละเอียดใช่ไหมถึงช้าบอกครับเป็นคนมักง่ายนะครับแต่ซ่าสิ
ใจศรัทธาองค์พระธาตุยาคูแบมมาดูแบม
เนี่ย
อันนี้เตรียมพร้อมนะครับ
เรียกไง
เผื่อว่าเขาเจ้าบอกว่า
ดีแม่เลือดออกตัวนี่
เพลงแรกก็จะได้ใส่หัวขึ้นไปเลย ด่านคุณทศอะไรนะ เลื่อนเป็น17 เมษายนโอเคครับผม
บ่กล้านั่งอยากสุดแตก
เป็นอย่าง ผู้ใดบอกให้อ้วน ผู้ใดบอกให้อ้วน สวัสดี 1,000 คนนะครับที่เบื้องไลฟ์สดอยู่นะครับเด้อ
เขาบ่เบิ่งฉันแน่เลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแบมกฤษณีนะคะ
ลงมุ่นนรากรแล้ว เจอกันนะครับพี่ท็อปครับผมเจอกันครับ วันนี้เราตอนร้องเพลงถวายเราเอาไลฟ์สดไปตั้งหน้าเวทีได้ไหม
เอาไปสิ พี่นนท์จะไปดู
พี่คนดาวบอกว่า
พ่อเหรอ
กำลังไปโอเคครับ
โอม
ลงแล้วรัก
นี่
ลงรักแล้วหาทางออกไม่ได้ ผู้ใดเข้ามาในวงจรนรากรแล้วบ่อนุญาตให้ออกไปเลยครับ
พี่น้องส่วนสิออกได้กระสาหัสอยู่เด้ออย่าหลงเข้ามาเด้อ
แม่นอยู่ครับ วันนี้เป็นคิวของพวกเราสี่สหายครับมีท็อป2ท็อปนะครับท็อปธนาชัยกับนรากรครับแล้วก็ น้องแบมกฤษณีคนสวยของพี่นะครับแล้วก็น้องบีบุษกรนะครับคนที่สวยกว่าแบมกฤษณีนะ <laughs> ล้อลีน เห็นแล้วอยากไปหาเลยอ่ะนรา <laughs> สวัสดี 1,100 คนนะครับเอาซุปเจ้าเขามาเบิ่งอย่างเดียว <laughs> ใครจะกล้าด่านารากรอ่ะโอ้ยถึกด่าหลายแล้วครับชินแล้ว <laughs> ถึกด่าหลายจนชินแล้วครับ ว่าจะออกแต่ออกไม่ได้เอ้าบ่อนุญาตนะครับสิออกจังได
โอ้อ่อนต้อนนะขวาก็แบบนี้ตอนนี้นอนบนโทรศัพท์กันเนาะ
เอาคือไม่ได้นอนแบบ
ยัง
ยังไม่รู้ตัว
ไม่รู้เรื่องอีก
ไอ้โม่หังบ่รู้เรียงค่ะเจ้าเนี่ย
น่ารักทั้งคู่ครับโอ้ขอบคุณครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ชมน้องแบมนะครับ กล่าวเปิดงานนานมากครับผมบอกเลย กล่าวเปิดงานนานจริงๆครับ
เล่นอีกพี่สมุนว่า
เซี่ยวผู้ใดนี่แยกบอกแล้วดิ
แค่ดูสองคนเลยล่ะ
เฮ้ยโคลน ท่านบ่
คืนท่านบ่ ทำไงคุณจะได้ดูเราหน้าเวทีวะวัน
ให้พี่นนท์จะออกไปอยู่
เขาล็อกไว้แหมหน่อยเขาเจ้าล็อกไว้
เพิ่นเก็บบัตร
บอกพ่อป่าไหมบอกขออนุญาต AE ไหม ขออนุญาต AE
เออีเห็นเขาโพดบ้ามๆอยู่ปุ่นอ่ะฉันเลยอย่างนี้ฉันอยาก
ป๊าดเขามาเบิ่งอย่างครับเขามาเบิ่งความอ้วนนางเอกแบมดีครับ
โอ้ยเหือเธอว่าฉันคักเนาะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณครับแม่นวลบอกว่าน้องแบมสวยพะสัน
มา ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่นะครับที่ว่าเป็นคนแรกๆเลยครับที่ชม
ว้าย สั่นเหลียวว้าวไปลายๆรวยๆเร็วๆ
เอาขันบ่ฮักบ่หยอกเด้
เอาบ้าเขินนะเนี่ย
เขินจริงว่า <laughs> น่ารักที่สุดแล้ว
พี่นายยังทักมาจองโต๊ะรีเพย์ให้หน่อย
ขอเปิดประตูทาง เมื่อใด
พี่นาย
วันที่15เราจะไปบุกเมืองสารคามกันนะครับ
สารคามรอเจอเซเลบระเบียบ
ใครอยากเจอเรานะครับเจอได้ที่สารคามนะครับผม